เอาละลองจินตนาการดูนะ เอาละว่าคุณกำลังเปิดชุดข้อมูลงานวิจัยของคุณอยู่ และจูเต็งเกลนเบิด ค่าที่หายไปเต็มไปหมดเลย บางคอลัมน์หายไปทั้งแถบ มีช่องว่างแปลกๆตัวเลขกลายเป็นข้อความไปซะอย่างนั้น ก่อนที่คุณจะตกใจไปมากกว่านี้ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาข้อมูลที่พังแก้งแบบง่ายที่ทำได้จริง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็ตาม Break time mountain harm มาเริ่มกันที่ว่าทำไมชุดข้อมูลถึงชอบพังนะ มีเหตุผลหลักๆ สาม ข้อครับ ข้อแรกคือ คุณเก็บข้อมูลมาไม่ครบตามที่วางแผนไว้ ข้อ สอง คือแบบฟอร์มหรือแบบสำรวจไม่ได้มาตรฐาน และข้อ สาม คือ มีคนกรอกข้อมูลมัมโซลเจนไพส์แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ ปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่แก้ไขได้ ขั้นตอนแรกคือการวินิจฉัยปัญหาเสมอ อย่าทำความสะอาดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ให้ตรวจสอบสามสิ่งนี้ มีค่าที่หายไปกี่ค่า มีค่าไหนที่อยู่ในรูปแบบที่ไม่ถูกต้องบ้างไหม เช่น เป็นตัวอักษรแทนที่จะเป็นตัวเลข แล้วค่าที่ผิดปกติหรือ outliers ล่ะ เป็นตัวเลขที่ดูแปลกๆไปจากพวกหรือเปล่า พอคุณรู้ว่าอะไรผิดปกติ คุณก็จะเลือกวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดได้ ถ้าข้อมูลของคุณหายไปแค่ส่วนน้อยมากๆ ลองคิดดูว่าน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ให้ลบแถวหรือคอลัมน์เหล่านั้นทิ้งไปเลยครับ มันจะไม่ส่งผลกระทบกับการวิเคราะห์ของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณมีตัวอย่างข้อมูลเยอะ Time on onion weekly แต่ถ้าข้อมูลหายไปเยอะละ ถึงเวลาของการประมาณค่าหรือ imputation แล้วล่ะ Break time zone แน่นสำหรับตัวเลขให้เติมช่องว่างด้วยค่าเฉลี่ยหรือค่ามาตรฐาน ส่วนข้อมูลที่เป็นหมวดหมู่ ให้ใช้ค่าฐานนิยม หรือค่าที่พบบ่อยที่สุด ถ้าเป็นข้อมูลนุกรมเวลา ลองใช้การเติมไปข้างหน้าหรือย้อนหลังดู วิธีค่าน้ำแแบบซึ่งวิธีเหล่านี้เป็นวิธีคลาสสิกที่เทือที่นักวิจัยใช้กันเป็นประจำเลย ถ้าข้อมูลมีรูปแบบแปลกแตนเช่นตัวเลขที่ถูกเก็บเป็นข้อความและ How time ก็แปลงมันซะสิ ใน Excel ใช้คำสั่ง format cells ส่วนใน Python ใช้ก็ใช้ได้แล้ว การทำให้รูปแบบข้อมูลสอดคล้องกันจะทำให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาพูดถึงค่าที่ผิดปกติหรือ outliers กันบ้าง ถ้ามีอะไรที่ดูน่าสงสัย ให้ตรวจสอบดูว่ามันเป็นค่าจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นค่าจริงก็เก็บไว้ แต่ถ้าเป็นความผิดพลาด ก็ให้ลบทิ้งไป หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นค่ามาตรฐาน ช่วงระหว่าง quartile หรือ ไอ คิว อาร์ เป็นเครื่องมือมาตรฐานสำหรับเรื่องนี้เลยนะ ได้รับยอมรับในงานวิจัยเป็นอย่างดี แล้วถ้าคอลัมน์หายข้อมูลหายไปเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ให้ลบคอลัมน์นั้นทิ้งไปทั้งคอลัมน์เลยครับ การเสียข้อมูลบางส่วนดีกว่าการเติมข้อมูลที่ไร้ความหมายเข้าไป จำไว้ว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณเสมอ อยากทำความสะอาดข้อมูลให้เทพขึ้นไปอีกไหม ลองใช้ Open Refine สำหรับการแก้ไขรูปแบบอย่างรวดเร็ว Excel Power Query สำหรับการความสะอาดแบบครบวงจร Python Pandas สำหรับการทำงานแบบอัตโนมัติ หรือ Google Google Sheets สำหรับงานง่ายที่รวดเร็ว Break Time Zoltan Has สรุปแล้ว ข้อมูลที่พังคังไม่ใช่จุดจบของงานวิจัยของคุณคุณนะนะ วินิจฉัยปัญหาเลือกวิธีแก้ไขที่ถูกต้อง แล้วชุดข้อมูลของคุณก็จะกลับมาดีเหมือนใหม่เลย ถ้าคุณอยากเจาะลึกเรื่องเครื่องมือทำความสะอาดข้อมูล บอกผมได้ในคอมเมนต์เลยนะ